วันนี้เราพาทุกท่านมาเปิดเตาเผาถ่านไร้ควันครับผม หลังจากที่เราสาธิตวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานที่เราได้ก็ออกมาสวยงามแบบนี้เลยครับผม โดยเราทำการทดลองเอาใบไผ่ลงไปเผาในเตาด้วยครับ ผลออกมาก็เป็นรูปเดิมเป็นรูปใบไผ่เหมือนเดิมเลยครับ หลายท่านได้ดูตัวอย่างนี้ก็คงจะเกิดไอเดีย ต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับถ่านมากขึ้น เพราะว่าเตาเผาถ่านไร้ควันตัวนี้จะไร้ขี้เถ้า100%เลยครับผม ไม่ว่าเราจะเอาผลไม้หรือว่าสิ่งของที่เราต้องการทำเป็นถ่าน ลงในเตาในรูปแบบไหน เมื่อเป็นถ่านแล้วก็จะออกมาในรูปแบบเดิมเลยครับ ที่สำคัญใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนวิธีการทำไร่ดวงดาวก็ทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมเรียบร้อยแล้วครับ ทุกท่านก็สามารถกดเข้าไปรับชมวิธีทำได้ที่ไร่ดวงดาวได้เลยครับผมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณมากครับผมพิกัดการทำเตาเผาถ่านของเราอยู่ที่บ้านเชียงหวางตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0957933154 ครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าสอบถามวิธีการทำได้ครับผมทางเราก็จะสอนวิธีการทำให้แบบฟรีๆเลยครับเพื่อสร้างอาชีพและเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านครับหรือท่านใดที่สร้างเตาเผาถ่านไร้ควันด้วยตนเองแล้วประสบปัญหาก็สามารถติดต่อมาขอคำแนะนำและวิธีการแก้ไขกับเราฟรีๆได้เลยครับสำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับคลิปต่อไปเราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันแบบละเอียดเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม